นั่งลงลูก จ้านั่งลง
มาทางนานี่ อ่ะ
ขอเข้ามาก่อนนะครับ
สา ธุ เอาน้องถือไว้ดีๆ มาอย่าเอาลงนั่งลงนั่งลง สาธุ ไม่ได้เอาหมากพลูเอาอะไรมาเนาะ ลูกขอขมาพระแม่คงคา ที่ได้อาศัย ดื่มได้กินได้ใช้ ได้ ถ่ายสิ่งปฏิกูลลงไป ขอให้พระแม่คงคาอย่าถือโกรธเด้อสาธุขอให้สิ่งไม่ดีลอยไปกับกระทงขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสาธุ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเอาละอยากถือเองทุบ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 กระเด็นใส่หน้า ทุบกระเด็นใส่หน้า
เอาออกห่าง
ถือเปลี่ยนถือได้ไหมเปลี่ยนถือได้ไหม
ก็ดีนะทุกคน
หนูถือไอ้นี่มาพ่อจะถือ
เปลี่ยนถือได้ไหม
อันนี้
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ
เออหนูถือดอกไม้หนูจ้ะ ใจต้องต่อคิวลูก
ก็ผมมากับน้านะ นี่ แล้วก็น้องนะครับ
กล้องกล้อง
โอ้คนเยอะมากครับ บรรยากาศโอ้โห
โอ้บรรยากาศตอนนี้คนเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ คนเยอะมากเลยครับ
สลับกล้องดิพี่จ้าพี่จ้าสลับกล้อง
เยอะมากเยอะมาก เราไม่ได้ว่า กระทงก็ลอยมาเรื่อยๆนะครับทุกคน
เธอถ่ายรูปแล้วเหรอ ถ่ายรูป
ยังกล้องค่อยมัน
ทำไมนั้นมายืนตรงนี้
ตากล้อง
ให้จ้าถ่ายให้
นะตากล้องหน่อยตากล้อง วันนี้ผมก็มาลอยกระทงนะ เรือครับ วันนี้มันอากาศดีมากนะ เอาไปมอบรอบๆเลย ก็คนเยอะมากนะครับ
ลืม
ตากล้อง
มาถ่ายเธอมาถ่ายรูปก่อนลูกอ่ะให้พี่จ้าถ่ายให้มาทางนี้ไฟมันส่องอ่ะมาทางนี้สิ